ไปกันต่อกับจักรวาลข้าวหมูแดง แค่เห็นน้ำราดฉ่ำๆแบบนี้ก็รู้เลยว่าร้านไหน อึ้งทงฮะ อึ้งไล อึ้งในความอร่อยไงฮะ ร้านเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า 50 ปี ร้านอยู่ในตึกแถวตรงสี่แยกวัดกลาง น้องแถวผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาจัดจานเด็ดอย่างข้าวหมูแดงซะหน่อย แถมด้วยข้าวหมูกรอบ ข้าวขาหมูและเกาเหลาลูกชิ้นหมูตุ๋นเอามาอย่างละหนึ่งเลยฮะ จานหนึ่งราคาเริ่มต้นแค่ 40 บาทเอง น้ำราดที่นี่มีสีแดงเข้ม มันๆหอมๆ ไม่หวานไม่เลี่ยน ราดกับหมูแดงคือเนื้อแน่นฉ่ำไม่แห้ง ส่วนหมูกรอบเนื้อฉ่ำแต่กรอบ รับรองติดใจแน่นอน ขาหมูที่นี่ก็ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มละลายในปากเลย รสชาติเบาๆ เค็มนิดหวานหน่อย และแล้วไอเทมลับก็ได้ปรากฏตัว เกาเหลาลูกชิ้นหมูตุ๋นเครื่องเยอะไม่มีกลิ่นคาวของเนื้อด้วย ตุ๋นมาเปื่อยๆ สุดปังมากฮะ ใครที่มาแถวสี่แยกวัดกลาง น้องแถวแนะนำว่าสี่แยกนี้เนี่ยมีร้านข้าวหมูแดงที่ควรมากินเลย เมนูหน้าตาธรรมดาแต่น่ากินไปหมด มีให้ลองทั้งข้าวและเกาเหลา อย่าลืมแวะไปชิมกันนะทุกคน ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นเลย